สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมเองTea6แล้วก็อยู่ในเกม cobblemon นะครับ เดี๋ยวครั้งนี้จะมาแปลกหน่อย เพราะว่าผมจะมาเล่าเรื่องให้ฟังแบบว่า ทำอะไรบ้างนะ เพราะว่าคลิปวิดีโอที่อัดเนี่ยคือมันค่อนข้าง เสียงคุณภาพกากเกิน เดี๋ยวผมพูดเอาเดี๋ยวก็คือตอนนี้นะครับผมได้จะมาตามหารู้สึกว่าจะมาหา biome หิมะมั้ง แต่ว่าก็เจอนะในคลิปเดี๋ยวตัดให้ดู นี่ครับผมก็เจอเป็นป่าไทก้า มันก็มีหิมะไง ก็คือป่าไทก้ามันก็ติดกับ biome หิมะใช่ปะล่ะ และผมก็ได้ไปเจอกับผมได้จับโปเกมอนตัวหนึ่งชื่อว่ายูกิวาราชินะครับในที่สุดผมก็เจอแล้ว ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ผมอยากได้นะครับ ก็ผมก็ยืนทะเลาะกับมันพักหนึ่งเลย เพราะว่าเราไม่มีตัวตีน้ำแข็งเลย คือตอนแรกที่ผมมา biome หิมะครับ คือผมจะมาฟาร์มเวลให้แม็กวาราชิ แต่ว่ามันคือตอนนี้ไอตอนที่อัดอยู่อะผมไม่รู้ว่ามันเลเวลมันต้อง unlock จากการไปสู้ gym leader ผมตอนนั้นยังไม่รู้ แต่ก็ไหนๆก็เจอแล้วก็ขอจับเลยแล้วกัน หลังจากที่ผมจับยูกิวาราชิเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ได้ออกเดินทางตามหา biome น้ำแข็งต่อ ซึ่งผมก็เจอเป็นแบบว่าแหล่งแม่น้ำขนาดใหญ่ แล้วผมมองว่าพื้นที่ตรงนั้นสวยดี ก็เลยกะว่า เราก็เดินมาพักแล้ว เดี๋ยวเราแวะตกปลาหน่อยแล้วกันนะ ไหนๆก็คาบเบ็ดมาแล้ว โอเค แน่นอนครับตัวที่ผมตกได้คือบัสลาโอ เป็นหนึ่งในโปเกมอนตกปลาตอนตกปลาที่ผมไม่ค่อยอยากเจอที่สุดนะครับ เพราะว่าเวลมันค่อนข้างเยอะ และตัวเราก็มันไม่ได้เก่งขนาดไงหลังจากนั้นนะครับคือผมได้เดินหนีออกจากบาสลาโอนะครับ คือตัวแม่งตีค่อนข้างแรงเวลก็เยอะ ใครจะอยู่ก็อยู่กูไปละ และขณะนั้นเองผมก็เดินกลับไปเพื่อความสงสัยนะครับ อยากลองทำอะไรบางอย่างดู เดี๋ยวคุณดูในคลิปแล้วกันมึงฮาถ้าสมมติว่าเราตีปลา บาสลาโอ แล้วเราหนีขึ้นบนบกมันจะตามมาปะวะ เฮ้ยผมจะ เฮ้ย โหนี่หว่า อะไร อุ้ยอุ้ยมันขึ้นได้มันขึ้นได้สัตว์เอ้ย เอ้ยแม่งขึ้นได้ด้วย อะไรวะเนี่ย ก็ตามที่พวกคุณเห็นนะครับ ผมได้ทำการเป็นรูปคมบาลาโอนะครับ เพราะว่าผมก็คิดอยู่ว่าถ้ามันอยู่ในน้ำมันจะมาตีเรายังไงว่าก็ลองชิมเลย สรุปมันตีมาได้นะครับ ในการต่อสู้กับบาสลาโอครั้งนี้นะครับผมก็ได้เสียโปเกมอนไปค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าผมอยากให้โปเกมอนเวลน้อยๆของผมได้ฟาร์มบาสลาโอเพราะว่าเลเวลค่อนข้างห่างกัน แต่ว่าไม่ไหวว่ะบาสลาโอแม่งตีแรงจัดเลย สุดท้ายนะครับเข็บเข็นทองต่อยหน้ามึงก็เป็นคนเก็บงานให้กับเรานะครับ มาครับการเดินทางเข้าต่อมาเราก็ได้มา biome หิมะในที่เรียบร้อย ในการเราจะมาจับเวลและมาหา monster แบบหาโปเกมอนจับใน biome หิมะนะครับ ก็เจอเป็นฟรีเซอร์ครับไก่ปอกน้ำแข็ง ผมก็เตรียมตัวจับตอนแรกมันมีโผล่มาตัวหนึ่งแล้วแหละ แต่หาไม่เจอ คือมันโผล่มา2ตัวครับใน ที่ผมเดินทางอยู่ ก็เดี๋ยวมาดูกัน เราสู้เนี่ยผมสู้มาพักหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ขั้นแรกครับคือตัวถึงตัวที่เปิดมาผมโยนโปเกมอนใส่นะครับ
เชี่ยเป็น
จะเป็นเหตุเข็มทองต่อยหน้ามึงนะครับที่เป็นธาตุพืช
แพ้จับไฟฟ้า มิเตอร์ใช้หิมะตก
ซึ่งธาตุพืชแม่งไม่มันแพ้น้ำแข็งนะ
ได้ อยู่ได้อยู่โดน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 
แต่ว่าเราจะเปิดด้วยการปาผงพิษนะครับ เพื่อทำให้เราโอกาสจับง่ายขึ้น เพราะว่าน่าจะเป็นหนทางเดียวที่ทำให้เลือดมันลดได้แหละนะ
แก้เหี้ยอะไรแก้
หลังจากนี้ครับเราแค่รอเวลาอย่างเดียว
ใครครับ
เพราะว่าเราก็ต้องให้พิษแม่งทำงานที่เหลือเราแค่เอาตัวมาแทงเรื่อยๆ
แต่ว่า หน้าคิดจัง ไป ใส่
แล้วก็ได้จับหรือมั้ง
ลำแสงเยี่ยแข็งนะใครรู้จักกูตายห่า
ในขณะที่ผมเอานาคินุจังไปแทง แต่ว่าก็นะมันตายลำแสงเยื่อแข็งตายหาไปเลย
อย่างน้อย ถ้ามันไม่ให้ใช้ก็ ขอใช้ เรียกแดด
ต่อไปผมก็เลยใช้แคปไซจิลง อย่างน้อยถ้าเราเปิดแดดทันธาตุน้ำแข็ง
มันใช้มู ถ้าฟื้นฟู
ตีเบาลงเปล่าวะ
ของ
ไม่รู้เหมือนกัน
พวก
เหมือนตอนแรก
ไอ้เหี้ย
ฟิเซอร์จะเปิดเป็นหิมะนะ
ไอ้พวก ปี
มันจะทำให้ใช้ธาตุลำแสงเยื่อแข็ง โดนแม่นขึ้นหรือเปล่า อารมณ์เหมือนทันเดอร์ตอนที่เราสู้ ไม่มั่นใจเหมือนกัน เราไปดูนะ
เลย
โอ้โห และปัญหาหลักของการสู้กับฟิเซอร์นะครับปัญหาใหญ่เลยนะ
ผัดปีก
คือฟิเซอร์ตัวนี้มีท่า Root คือท่าผลัดปีกของพวกสัตว์ประเภทนกแบบ
โดน ไม่ยัง เราต้องยื้อให้มาลาชี ให้มันพ้น
คือมันจะสามารถฮิวเลือดตัวเองได้นะ รู้สึกว่า move มันจะมี 5 ครั้ง คือตอนนี้ที่กำลังพยายามทำก็คือเราจะหาตัวลงไปลดความแม่นยำการโจมตีของมัน
ตายหา 5 รอบ
ให้เราแบบมันยื้อได้นานขึ้นนะ
เราแสงเยือกแข็ง
ในขณะเดียวกันจังหวะนี้ครับผมได้เอาแมลงสาบไปแทงนะคือแบบแมงสาบมันก็ ตายห่าเหมือนกัน แต่เรายังมีไม้ตายก้นหีบนะครับคือไอโบปิ้งไอโบปิ้งมีท่าสายตาออดบ้างที่ทำให้พลังโจมตีของฟรีเซอร์ลดลงได้
ลดปิดเอ้ยไม่มันต้องเป็น แสงเยือกแข็งโอ้
อาจจะช่วยแทงได้สักนิดหน่อยนะ
เดี๋ยวต่อไปนะ
แต่ก็ตามที่คุณเห็นแหละ แม่งตายห่าแล้วตะกี้มาเราก็ถึงโอกาสสุดท้ายนะครับที่เราจะได้มาปาบอลเพราะว่าถ้าไม่ปาบอลตอนนี้ก็ไม่มีเวลาได้ปาอีกตลอดไป
ปาบอลกันนะครับทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวจะไฟบอลไป
ก็มาเริ่มปาบอลไปเลย
พระจันทร์เต็มดวง
บอลแรกที่ปานะคือ Moon Ball มันจะอัตราจับสูงตาม
พระจันทร์ ไม่เป็นไรเที่ยวเดียวอย่างน้อยก็เยอะว่ะ
อะไรพระจันทร์เต็มดวงมั้ง
ไปไปเดี๋ยวได้
ที่อ่านดู
เฮ้ยโอ้ยเป็นเอ้ย พี่ตัวกระชา ไม่น่ารอด โอ้
ผมก็เตรียมเตียงนอนเพื่อจะนอนนะครับเราจะมาต่อเกมหน้า
โหด้วยโหด้วย
ในรอบหน้าหลังเราหลับเสร็จเพราะว่าโปเกมอนเราจะได้รีเลือดมาสู้ยก2เดี๋ยวเจอแน่แป๊บหนึ่ง เป็นที่น่าเสียดายนะครับว่าการนอนแล้วก็ตื่นมาอีกรอบหนึ่งครับโปเกมอนในทีมของเรารีเลือดแค่ครึ่งเดียว ผมคิดว่ามันจะรีเต็มจบเลย
แรก
ในขณะที่ทีมผมนั้นเข้าสู่ภาวะวิกฤตนะครับพอเราจะโดนฟรีเซอร์ตบหมด
ทรายใส่ทราย ไป ใส่ทรายใส่
เราก็ยังมีไม้ตายก้นหีบของก้นหีบอีกรอบหนึ่งนั่นคือแมลงสาบเหล็กของเรานะครับ
พอยังต่ำลูก นี่เนี่ย
มีท่าเตะทรายแม่งแปลเป็นไทยกูอ่านไม่ออก
มันอาจจะเปิดหิมะอีกรอบหนึ่งเพราะ
เนี่ยครับมันสามารถลดความแม่นยำของฟรีเซอร์ไปได้
มันเปิดหิมะจริงด้วยมันจะอยู่
และทำให้มันตี ว้าว
ลำแสง
สรุปว่าการเล่นของแมลงสาบตอนนั้นเป็นการ
ตอนเนี้ยคือถ้าจับไม่ได้ฟิเซอร์ไม่ตายห่าหมด
เดินหมากที่ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่ายังมีปัญหาใหญ่อยู่ก็คือเราจับไม่ได้ผมอุตส่าห์
เพราะถ้ารูเทอร์มันน่าจะหมดแล้ว
craft Ultra Ball มาใช้
โอ้ ตายห่าฟิเซอร์
แต่แม่งก็ยังจับไม่ได้
ตาย
จนฟรีเซอร์จะติดพิษตายหรือเปล่านะครับผมก็เรามารอลุ้นกันดีกว่า
ตาย ฟิเซอร์ น้องไก่ จึ๊บ
มาครับใน
ร้องไห้เนี่ย
ของตอนต่อไป
มีแค่ตัวเดียวคือแม็กมาราชิโง่ๆเนี่ย
คือผมอัด 2คลิปใช่ไหมแล้วผมก็มาตัดแต่ว่าผมอาจจะไม่ตัดระหว่างตอนเดินทางมาอันนี้คือเรากำลังตามหา
จะให้สู้ไงอะ
gym leader คนแรกนะที่เราต้องสู้เพื่อทำให้ปลด
โอ้ยไปไหนอะไปไหนแล้วอะ อ้าว
maximum ของ เลเวลของแมกมาราชีนะครับนั่นคือ เราต้องชนะ gym leader คนนี้นะเพื่อเราจะสามารถปลดเลเวลเกิน15ได้ แล้วคือ
นี่ไงเจอแล้ว
ไอ้ไมค์ของคลิปเนี่ยมันไม่ได้แย่ครับตัวอัดก็ไม่ได้แย่
อะไรอ่ะ มันเยอะ
มันแย่ที่แบบตอนผมดึงไมค์มาผมไปเปิดโหมด Echo แล้วเสียง Echo
มันไม่เยอะเลย
ว่าแล้ว ลุงดูดีอีชิซูเปอร์เตกับแม็กมาราชิ หลับตาดูยังรู้เลยใครจะชนะไอ้ห่า คนขวัญ ใช้อะไรเอ่ย โอ้โห แล้วกูเป็นธาตุไฟกูสู้ไงอะ ฮะ ไอ้เหี้ยไม่ใช่ดาวระเบิดตัวเอง PC กู ไอ้สัตว์เอ้ยกูเดินไปเลย โอ้กูมาเกิดไหนเนี่ย ไอ้เหี้ย จะร้องจริงว่ะ แม่ง ใครจะไปคิดว่าไม่จะใช้ท่าระเบิดตัวเองระเบิดตัวกูหายไปเลยพีซีกูหายด้วย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหแล้ว1,400 เมตร 14,000พ่อมึงอะโอ้ ก็ ทุกคนวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับขอบคุณครับโอ้ยเฮียพี่ซีกูเฮ้ย